สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาเคมีอินทรีย์แบบออนไลน์เนาะ ในบทที่2นี้เนี่ยนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การอ่านชื่อสารประกอบอินทรีย์ตามหลัก IUPAC เนาะ ทีนี้ความจริงแล้วเนี่ยทั้งบทเรียนเนี้ยนักศึกษาจะต้องเรียนการอ่านชื่อทั้งสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอนแล้วก็สารประกอบที่มีหมู่ฟังก์ชันเนาะ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนก็อย่างเช่นอัลเคนอัลคีนอัลไคน์อะโรมาติกนะ และสารประกอบที่มีหมู่ฟังก์ชันเนี่ยก็อย่างเช่นแอลกอฮอล์อีเทอร์คาร์บอกซิลิกเอสเตอร์เอมีนเอไมด์พวกเนี้ยเป็นต้นนะในบทนี้เด็กๆจะเป็นบทที่ เรียกได้ว่าถ้าจับหลักการได้เนี่ยก็จะเป็นบทที่ทำคะแนนได้ง่ายมากนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจกับบทนี้ให้ดีถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ขอเริ่มที่การอ่านชื่อตัวอัลเคนก่อนนะ สำหรับการอ่านชื่อสารประกอบอัลเคนตามหลักการของ IUPAC เนี่ยก็จะมีดังนี้นะแต่ก่อนอื่นเนี่ย เด็กๆ IUPAC เนี่ยเขาเสมือนเป็น องค์กรของนักเคมีนะเป็นเหมือนแบบผู้ยิ่งใหญ่ ของสมาคมเคมีอะไรเงี้ยของระดับโลกเลยนะก็ได้กำหนด หลักการอ่านชื่อสารประกอบอัลเคนไว้ว่า เราจะอ่าน ชื่อสารประกอบอัลเคนเนี่ยตามจำนวนอะตอมของคาร์บอนนะและลงท้ายเสียงด้วย ane A N E อัลเคนเนี่ยก็เอา A N E มาถูกไหมนี่ทีนี้การนับจำนวนคาร์บอนเนี่ยเราจะนับตามอักษรกรีกดังนี้นี่เด็กถ้ามีคาร์บอน1ตัวอ่านว่า meth หรือ met เนี่ย นะ2ตัว eth อ่านว่า eth นะ3ตัวอ่านว่า prop 4ตัวอ่านว่า but นะ5ตัวอ่านว่า pent เงี้ย met เด็กๆจำง่ายๆอย่างนี้ met eth pro but 1 2 3 4 met eth prop but 1 2 3 4 met eth prop but 1 2 3 4ถูกไหมทีนี้เด็กๆไออันที่5 6 7 8 9 10เนี่ย ก็มันจะเป็นเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราท่องตอนปี1นะจำได้ไหม ปี1ที่อาจารย์เคยสอนท่องว่าโมโนไดไตรถูกไหมเมื่อก่อนตอนที่อ่านชื่อสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันจะเป็นโมโนไดไตรเตตะเพนตะเฮกซะเฮปตะออกตะโนนะแอนเทนเดคะถูกไหมอ่ะแค่10ตัวนี้พอนะ อ่ะเช่นถ้ามีคาร์บอน3ตัวนะมีคาร์บอน3ตัวก็จะอ่านว่าโพ prop เนี่ยเอา prop นะแล้วก็เติม ane ลงไปก็จะกลายเป็นโพรเพนอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ เด็กๆอุ๊ฟ เดี๋ยวอาจารย์ย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก่อน อ่ะ เด็กๆในตารางหน้านี้เนี่ยโชว์ให้ดูถึงตัวอย่างการอ่านชื่อสารประกอบอัลเคนนะ ถ้ามีคาร์บอน 4 ตัวก็จะอ่านว่าบิว แล้วก็ตามด้วยรากศัพท์คำว่า ane ลงไปก็เป็นบิวเทนอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีคาร์บอน 5 ตัวก็อ่านว่าเพน เพนอย่างเงี้ย เพน แล้วก็เติม ane ลงไปก็กลายเป็นเพนเทนอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคนะ โอเคนะ น่าจะพอได้นะ เด็กๆ เด็กๆ นักศึกษาจะเห็นว่าอันเนี้ยมันดูเหมือนเป็นในเจนเคม2ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้ว อาจารย์เลยไม่ได้พูดละเอียดมากมายนักนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของสารประกอบอัลเคนนะ เอาล่ะเด็กๆ ในหัวข้อถัดมานะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการอ่านชื่อหมู่อัลคิลนะ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าอัลคิลมันคืออะไร เด็กๆ อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ว่าอัลคิลเนี่ยมันจะมีสูตรทั่วไปเป็น CnH2n บวก1นะ เด็กๆ ปกติอัลเคนเนี่ย ปกติอัลเคนเนี่ยมีสูตรเป็น CnH2n บวก2ถูกไหม ถูกไหม แต่หมู่อัลคิลเนี่ยจะมีสูตรทั่วไปเป็น CnH2n บวก1ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าไฮโดรเจนของหมู่อัลคิลเนี่ยจะน้อยกว่าอัลเคน1ตัว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆดูรูปนี้ ถ้าสมมุติสารประกอบอีเทนเนี่ยนะ ถ้ามันเขียนแบบเป็นหมู่อัลคิลอ่ะ ก็คือว่าไฮโดรเจนเนี่ย ไฮโดรเจนตรงเนี้ยจะหายไป1ตัวเด็กๆดูนี่ ไฮโดรเจนตรงเนี้ยนะจะหายไป1ตัว ถูกไหมเนี่ย อาจารย์เขียนไว้ตรงเนี้ย ถ้ามันหายไป1ตัวแบบเนี้ย อันเนี้ยหมู่ตรงเนี้ยเราก็จะอ่านว่าเอทิลกรุ๊ป โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมเอ่ย ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นไซโคลเฮกซิลเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วไฮโดรเจนมันหายไป1ตัวเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็จะอ่านว่าไซโคลเฮกซิลกรุ๊ป โอเคนะ นี่คือเรื่องหมู่อัลคิลนะ ในเจนเคม2เรื่องบทเคมีอินทรีย์เรียนมาบ้างแล้ว โอเคไหมเอ่ย ทีนี้การอ่านชื่อของหมู่อัลคิลเนี่ย อ่านเหมือนอัลเคนเลยเด็กๆ แต่ตัด ane ออกแล้วเติมอิลลงไป เช่น จากเพนเทนตรงนี้ จากเพนเทนตรงนี้นะ ตัด ane ออกแล้วเติมอิลลงไป ก็จะกลายเป็นเพนทิล อย่างเงี้ยเป็นต้น อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคไหมเอ่ย โอเคนะ ลาเด็กๆสำหรับสไลด์หน้านี้เนี่ย ก็จะแสดงให้เห็นถึง ชนิดของ หมู่อัลคิลนะ จริงๆแล้วหมู่อัลคิลเนี่ยมันจะเป็นหมู่เขาเรียกว่าหมู่แทนที่นะหมู่แทนที่เหมือนไปเกาะอยู่ บนสายโซ่คาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะได้เห็นนะเดี๋ยวจะได้เห็น อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะมีคาร์บอนหนึ่งตัวก็จะอ่านว่า methyl group เงี้ย ethyl group propyl group ทีนี้ หมู่อัลคิลบางตัวเนี่ย แม้ว่าสมมติมีคาร์บอน3ตัวอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ได้อ่านว่าโพพิลอย่างเดียวอย่างเงี้ยอาจจะมีคำว่าไอโซมานำข้างหน้าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอโซมันคือแตกปลายอย่างเงี้ยออกไปนะ isopropyl group อย่างเงี้ยนะสมัยอาจารย์เป็นเด็กเนี่ยอาจารย์ของอาจารย์ก็จะบอกว่าอ๋อไอโซแตกปลายไอโซแตกปลายอย่างเงี้ยนะเนี่ย อันนี้มีคาร์บอน3ตัวเหมือนกันถูกไหมแต่นี่อ่านว่า isopropyl group แต่อันเนี้ยคือ n propyl group N หรือ normal ก็คือแบบเป็นโพพิลที่เป็นสายตรงนะเป็นเส้นตรงธรรมดาอย่างเงี้ยนะอ่ะเนี่ยถ้าเป็นบิวทิลที่เป็นสายตรงมันก็จะมี n butyl เห็นไหมเอ่ย isobutyl อย่างเงี้ย1 2 3 4คาร์บอน4ตัวถูกไหม คาร์บอน4ตัวแต่ไฮโดรเจนหายไป1ถูกไหมเราก็จะอ่านตัวนี้เป็น alkyl group อันนี้แตกปลายเหมือนกันนี่คือ isobutyl ทีนี้เด็กๆบางคนอาจจะสับสนระหว่าง isobutyl กับ sec butyl ดู2ตัวนี้นะ เด็กๆถ้าคำว่า sec เนี่ย sec butyl เนี่ย sec มาจากคำว่า secondary นั่นหมายความว่าถ้าคาร์บอนตัวเนี้ยเด็กๆดูนะคาร์บอนตัวเนี้ยอัลฟาคาร์บอนตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าอัลฟาคาร์บอนนะ มันมีหมู่แทนที่มาเกาะ2หมู่เช่นคาร์บอนตำแหน่งนี้มีหมู่แทนที่มาเกาะ1 2เนี่ย เราจะเรียกว่า sec butyl หรือ secondary butyl group อย่างเงี้ย sec หรือคำว่า secondary เนี่ยมันหมายถึง2โอเคนะ แต่อันนี้เด็กๆดูนะคาร์บอนตัวตำแหน่งเนี้ย มันมีหมู่มาเกาะหมู่เดียวโอเคนะมันไม่ใช่ sec butyl นะตัวนี้คือ isobutyl นะโอเคนะ และตัวสุดท้ายเด็กๆก็คือ third butyl group นะ third butyl group third ย่อมาจากคำว่า tertiary นะ tertiary แปลว่า3นะแปลว่า3เด็กๆถ้าคาร์บอนตำแหน่งเนี้ยนะอัลฟาคาร์บอนตำแหน่งเนี้ยมีหมู่มาเกาะ3หมู่คือ1 2 3เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า third butyl group โอเคนะอันนี้โอเคนะเด็กๆอันนี้ดูไว้นิดนึงเพราะว่าหมู่อัลคิลเหล่านี้อาจ จะใช้บ่อยนะใช้บ่อยโอเคนะ อ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วนิดนึงแต่ก็จะลงรายละเอียดให้ดูอีกรอบนะหมู่อัลคิลบางตัวอาจมีโครงสร้างเป็นกิ่งก้านนะอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วคำว่า secondary ดู secondary ก่อนแล้วกันเนาะดูตรงกลางนี่เลยถ้าอัลฟาคาร์บอนตรงนี้มีหมู่มาเกาะ2หมู่เห็นไหมอาจารย์เขียนเป็นหมู่ R group R group อ๋อ เด็กๆลืมบอก alkyl group เนี่ยบางทีเราจะแทนด้วยหมู่ R group นะ alkyl group เนี่ยโอเคนะ ทีนี้อ่ะดูนะ secondary ถ้ามีหมู่แทนที่มาเกาะ2หมู่แบบเนี้ยเราจะเรียกว่า secondary ขอโทษที เราจะเรียกคาร์บอนชนิดเนี้ย เฉพาะคาร์บอนนะ ฟังเรียกชื่อดีๆนะ ถ้ามีหมู่มาเกาะที่คาร์บอน2หมู่แบบนี้ เราจะเรียกคาร์บอนประเภทนี้ว่า secondary carbon โอเคนะ โอเคนะ เนี่ยคาร์บอนสีแดงๆเนี่ย เราจะเรียกว่า secondary carbon แต่ถ้านับรวมเนี่ย มองทั้งหมู่เนี่ย นี่กรุ๊ปแปลว่าหมู่ไหม มองทั้งหมู่เนี่ย 1 2 3 4 มี 4 คาร์บอนถูกไหม butyl group secondary sec butyl group โอเคนะ ทีนี้ถ้ามองเฉพาะทีนี้มาฝั่งนี้นะ มาฝั่งนี้นะ นี่เลย ถ้าคาร์บอนมีหมู่มาเกาะตัวเดียว เราจะเรียกตัวนี้ว่า primary carbon เราจะเรียกคาร์บอนประเภทนี้ว่า primary carbon นี่ primary carbon ประเภทนี้ที่นักศึกษาเห็นเนี่ย ก็คือจะเป็น N-butyl group นะ ก็คือเนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือ N-butyl group นะ ส่วนในกรณีที่ถ้าคาร์บอนเนี่ย มีหมู่แทนที่มาเกาะ3หมู่เนี่ย เราจะเรียกว่า tertiary carbon เด็กๆตรงนี้สำคัญนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเรียกตัวนี้เยอะมาก primary secondary tertiary พวกนี้จะใช้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะ ยกตัวอย่างเช่น third butyl group เนี่ย ก็คือว่ามันเป็นหมู่อัลคิลที่นักศึกษาจะเห็นว่าคาร์บอนตัวนี้มีหมู่อัลคิลมาเกาะ3หมู่ โอเคไหมเอ่ย นะ แต่ท่านมองทั้งหมู่เราก็จะนับ 1 2 3 4 เราจะเรียกว่า third butyl group เป็นต้น โอเคนะ โอเคนะ ทีนี้เด็กๆสไลด์หน้านี้อาจารย์ทำมาเผื่อไว้ว่ากลัวตัวเองลืมพูดนะ ว่าระหว่าง sec butyl กับ iso butyl มันแตกต่างกันยังไงนะ แต่ก็พวกเราฟังไปแล้วนะ ทีนี้ถ้าใครลืมก็สามารถกลับมาอ่านทบทวนตรงนี้ได้ โอเคนะ ทีนี้เรามาลงลึกถึงการอ่านชื่อสารประกอบอัลเคนแบบจริงจังแล้วนะ เมื่อกี้เราเรียนมินิอัลเคนเป็นนิดๆแบบ อีเทน โพรเพน อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ อันนั้นมันคือของปี1นะ กับของม.ปลายนะ ทีนี้มาดูอะไรที่มัน mini advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ นี่เลยวิธีการอ่านชื่อสารประกอบอัลเคนที่มีโครงสร้างที่มันเริ่มใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ย อันดับแรกเนี่ย เด็กๆจะต้องหาสายโซ่คาร์บอนที่ยาวที่สุดก่อน เด็กๆพิจารณาตัวอย่างตัวนี้ พิจารณาตัวอย่างตัวนี้นะ เด็กๆตอบซิ ตัวนี้มีคาร์บอนกี่ตัว นับพร้อมๆกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 ถูกไหม ถูกไหม นับอย่างนี้ โอ้ ง่ายดี ถูกไหม 7 7 คาร์บอนก็ เฮป อะไรนะ อ่านชื่อสายโซ่หลักก่อน เฮป เทน ถูกไหม เฮปเทน เฮปตะ แปลว่า 7 ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมเอ่ย นี่ไง สายโซ่คาร์บอนที่ยาวที่สุด มี คาร์บอน7ตัวอ่านตามหลักอัลเคนก็จะอ่านว่าเฮปเทน ตัวนี้โอเคนะ โอเคนะ เด็กๆข้อ2บอกว่ากำหนดตำแหน่งของคาร์บอนอะตอมในโซ่หลัก โดยให้ตำแหน่งของคาร์บอนที่มีหมู่แทนที่อยู่ตำแหน่งต่ำที่สุด เด็กย้อนกลับมาตรงนี้ ขอโทษที เด็กๆดูตรงนี้ ถ้าสมมุติอาจารย์กำหนดตำแหน่งแล้วนะ ตรงนี้ นักศึกษาจะเห็นว่าเรามีหมู่แทนที่ดูนะ ตรงตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ เด็กๆสมมุติอาจารย์เลเวล 1 2 3 4 5 6 7 กับข้างบนเลเวล 1 2 3 4 5 6 เด็กๆดูนะ ถ้าเลเวลแบบข้างล่าง หมู่แทนที่อยู่ตำแหน่ง 2 กับ 5 ถ้าเลเวลแบบข้างบนเนี่ย หมู่แทนที่อยู่ตำแหน่ง 3 กับ 6 หนูคิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน อ่านตรงนี้ก่อนนะ ตำแหน่งของคาร์บอนควรทำไมเอ่ย ตำแหน่งของ ขอโทษที เลเวลหมู่ให้หมู่แทนที่อยู่ตำแหน่งที่ทำไมเอ่ย อยู่ตำแหน่งที่ต่ำที่สุด ถูกไหม อย่าลืมนะ ในข้อ2บอกไว้ ถูกไหม เราต้องเลเวลให้หมู่แทนที่เนี่ย อยู่ตำแหน่งที่น้อยที่สุด ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวไหนดีที่กว่ากัน ไอตัวล่าง ถูกไหม เลเวลแบบตัวล่างเนี่ยจะดีกว่า โอเคนะ โอเคนะ เลเวลแบบนี้นะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ ถัดมา เด็กๆ ระบุตำแหน่งของหมู่แทนที่นั้นด้วยตัวเลขอาราบิกธรรมดาเลยนะ แล้วอ่านชื่อหมู่แทนที่แบบอัลคิล หนูเห็นหรือยังว่าทำไมเราถึงเรียนอัลคิลก่อนเห็นไหม บางคนอาจจะแปลกใจทำไมเอาอัลคิลมาแทรกในอัลเคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอ่านชื่อหมู่แทนที่พวกนี้เป็นหมู่อัลคิล นะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆ ไอหมู่เนี้ย เด็กตอบก่อน อันนี้มีคาร์บอนกี่ตัว มีคาร์บอนตัวเดียวถูกไหม ปกติมันก็คือมีเทนถูกไหม แต่มันคือหมู่เมทิลถูกไหม ถูกไหม อันนี้คือหมู่เมทิลถูกไหม เราก็จะอ่านว่าเมทิล บางคนถามว่าทำไมตรงนี้เป็นหมู่เมทิลล่ะคะอาจารย์ นี่ไงเด็กๆ อันนี้ ถ้า CH4 แบบนี้คือมีเทนถูกไหม คือมีเทนถูกไหม แต่ถ้าไฮโดรเจนหายเป็น1ตัว มันก็คือเมทิลถูกไหมเอ่ย ถูกไหม ถูกไหม โอเคนะ โอเคนะ ทีนี้ อีกอันหนึ่งข้างเคียงเด็กๆ อันนี้ มี C 2ตัวเราก็จะอ่านว่าเอทิลถูกไหม เอทิล ทีนี้นักศึกษาจะเห็นว่า เอทิลเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ 5 เมทิลอยู่ตำแหน่งที่ 2 ถูกไหม ทีนี้เด็กๆข้อถัดมาฟังดี นะ ข้อถัดมาเราต้องวางชื่อหมู่แทนที่ก่อนไว้ข้างหน้าชื่อโซ่หลักเด็กๆเมื่อกี้ชื่อสายโซ่หลักคืออะไรนะ ชื่อสายโซ่หลักคือ เฮปเทนถูกไหมถูกไหมคาร์บอน7ตัวเฮปเทนนี่ คาร์บอน7ตัวอ๋อเฮปเทน ถูกไหมเฮปเทนทีนี้คำถาม ถามว่าเด็กๆระหว่างเมทิล2เมทิลกับ5เอทิลควรเอาอะไรขึ้นหน้า อ๋อขอโทษที่อาจารย์โชว์เฉลยให้ดูละอ่ะก็ไม่เป็นไรนะอ่ะ เอา5เอทิลขึ้นข้างหน้าเพราะอะไรเอ่ย เอา5เอทิลขึ้นบนเนี่ยเพราะอะไรขึ้นอันดับแรกเพราะเด็กๆจะต้องเรียงตามลำดับตัวอักษรเด็กๆดูนะในกรณีที่มีหมู่แทนที่หลายหมู่เราต้องเรียงลำดับตามตัวอักษรตัวแรกที่ปรากฏเช่น E มาก่อน M โอเคไหมเอ่ยเด็กๆเฉพาะบทการอ่านชื่อนะเฉพาะบทนี้นะบทการอ่านชื่อเฉพาะบทนี้นะ หนูเขียนในข้อสอบเนี่ยจะต้องเขียนด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้น เพราะ มันไม่มีแบบว่ามอม้าอะไรอะ มอม้ามาก่อนออ่างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะมันไม่ได้นะก็คือว่าเราใช้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะเด็กๆตามอัลฟาเบตของภาษาอังกฤษนะก็คือว่า E มาก่อน M เราเลยวาง5 เอทิลไว้ข้างหน้าถูกไหม5 เอทิล dash 2 เมทิลเฮปเทนแค่นี้เองถูกไหมแค่นี้เองไม่ยากเลยไม่ยากถูกไหม ไม่ยากเลยนะไม่ยากเลยทีนี้ ถัดมาเด็กๆถ้าในกรณีที่เรามีหมู่แทนที่ ที่มาเกาะที่คาร์บอนเนี่ยมากกว่า1หมู่จะต้องระบุจำนวนหมู่แทนที่นั้น ด้วย คำว่าไดคำว่าไตรเตตราเช่น ถ้ามีหมู่แทนที่ที่เหมือนกันนะเด็กต้องเหมือนกันนะเช่นตัวนี้เด็กๆตัวนี้นะ1 2 3 4 5มี5ตัวถูกไหมก็เพนเทนถูกไหมเพนเทน ทีนี้ตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่3มีเมทิลมาเกาะแต่ตอบก่อนมีกี่หมู่2หมู่ถูกไหมก็เป็น2 3ไดเมทิลนี่ไงตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3โอเคไหมเอ่ย มันก็เลยอ่านว่า2 3ไดเมทิลเพนเทนทีนี้ตัวนี้ เรา label ตัวนี้ไปช้าๆพร้อมๆกัน label 1 2 3 4 5 6มีคาร์บอน6ตัวทำไมอาจารย์ต้อง label ตัวนี้เพราะ label ตัวนี้ปุ๊บหมู่แทนที่ เมทิลตรงเนี้ย จะอยู่ตำแหน่งที่3ซึ่งเป็นตำแหน่งน้อยที่สุดถูกไหมเอ่ยถูกไหมถูกไหมนี่เลยมีหมู่เมทิล2หมู่เกาะที่คาร์บอนตำแหน่งเดียวกันก็เป็น3 3ไดเมทิล เฮกเซน โอเคไหมเอ่ย ถูกไหมเพราะมีหมู่เมทิล2หมู่เกาะอยู่ตำแหน่งที่3เราก็เลยต้องซ้ำ3ถูกไหม3 3ไดเมทิล di แปลว่า2ถูกไหม di แปลว่า2เพราะฉะนั้นมีหมู่เมทิล2หมู่ไหม3 3ไดเมทิลเฮกเซน ตรงนี้โอเคนะโอเคนะ เอาล่ะเด็กๆทีนี้ถ้าสารประกอบนั้นนะเป็นพวกไซโคลอัลเคนบ้างล่ะเด็กๆไซโคลอัลเคนคืออะไรไซโคลอัลเคนก็คือโครงสร้างสารประกอบอัลเคนเนี่ยแหละที่มีโครงสร้างเป็นวง เด็กๆอาจารย์เคยบอกไปแล้วใน บทที่1ว่า อัลเคนเนี่ยก็สิ่งที่จะเป็น character ของอัลเคนก็คือมีแต่พันธะเดี่ยวถูกไหม CC พันธะเดี่ยวถูกไหมทีนี้ถ้ามันเป็นพันธะเดี่ยวแต่มันเป็นโครงสร้างเป็นวงเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า ไซโคลอัลเคนนะไซโคลอัลเคนทีนี้เวลาอ่านชื่อสารประกอบไซโคลอัลเคนเนี่ย เราก็อ่านเหมือนอัลเคนปกตินั่นแหละ เพียงแต่ มีคำว่าไซโคลอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ เห็นไหมมีคำว่าไซโคลอยู่ข้างหน้าเช่นตัวนี้มีคาร์บอน4ตัวถูกไหม1 2 3 4คาร์บอน4ตัวปกติต้องอ่านว่าบิวเทนถูกไหมบิวเทนถูกไหมทีนี้เราก็เติมไซโคไปข้างหน้าก็จะเป็นไซโคบิวเทนอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคไหมเอ่ย ตรงนี้ เด็กๆทีนี้บางคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมพอเป็นเทปปุ๊บเนี่ยอาจารย์พูดช้าจังเลยนะแต่พอเป็นคอร์สสอนสดเนี่ยจะพูดเร็วมากเด็กๆจริงๆแล้วถ้าเป็นคอร์สสดเนี่ย1สัปดาห์บทเนี้ยทั้งหมดจบเลย จบภายใน1สัปดาห์ เพราะฉะนั้นจะไปเร็วมาก คนที่ตามไม่ทันก็จะลำบากมากนิดนึงอะนะ ดูต่อนะดูต่อ ถ้าเป็นเนี่ยอันนี้มีคาร์บอน5ตัวก็จะเป็นไซโคเพนเทนถูกไหมหรือมีคาร์บอน6ตัวก็จะเป็นไซโคลเฮกเซนโอเคนะโอเคนะ ถ้ามีหมู่แทนที่มาเกาะอยู่บนไซโคลอัลเคนจะต้องอ่านอย่างไรนะ เราก็กำหนดให้ หมู่แทนที่ใดหมู่แทนที่1เป็นตำแหน่งที่1แล้วนับไปให้หมู่แทนที่นั้นอยู่ตำแหน่งน้อยที่สุดเช่นตรงนี้ สมมุติอาจารย์กำหนดตรงนี้เป็นตำแหน่งที่1อันนี้คือเพนเทนทุกคนรู้อยู่แล้วนะเพนเทนนะอาจารย์ถามหน่อยไปตรงนี้ได้ไหม1 2 3 4แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมไม่ได้เพราะตรงนี้ ไอเมทิลตรงนี้จะอยู่ตำแหน่งที่4เป็นตำแหน่งที่เยอะเกินไปไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้านับแบบนี้1 2 3ถูกไหม1 3ไดเมทิลไซโคเพนเทนถูกไหมไซโคเพนเทนก็คือโครงสร้างที่เป็นวง1กับ3คือตำแหน่งเมทิลถูกไหมมีเมทิล2หมู่ก็เป็น1 3ไดเมทิลตัวนี้โอเคไหมเอ่ย โอเคนะทีนี้ถ้าเกิดเป็น คนละหมู่ ขอโทษที คนละหมู่มาเกาะอยู่บนไซโคลเฮกเซนล่ะ อ่ะเด็กๆก็อ่านเหมือนเดิมอ่านเหมือนตอนอัลเคนปกติเลยที่เป็นโซ่ตรงธรรมดาเนี่ย อ่ะ1เอทิล3เมทิลไซโคลเฮกเซนเนี่ย E มาก่อน M อย่างเงี้ยเท่านั้นเองโอเคนะโอเคนะทีนี้ อาจารย์อยากให้เราเนี่ยลองทำโจทย์ข้อนี้นิดนึงนะอย่าลืมนะอันดับหนึ่งเลือกโซ่คาร์บอนที่ยาวที่สุดก่อนถูกไหม2เลเบลให้หมู่แทนที่อยู่ตำแหน่งน้อยที่สุด แล้วอ่านชื่ออาจารย์ให้เวลาทำ2นาทีนะจับเวลานะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยบทนี้กันนะหัวข้อเรื่องนี้กันนะ อ่ะ เด็กๆข้อที่1ข้อที่1ไหน ตอบให้ชื่นใจก่อนข้อที่1เนี้ย นะข้อที่1เนี้ยใครตอบว่า2เอทิลบิวเทนบ้างเอ่ย ถ้าใครตอบแบบนั้นก็แสดงความเสียใจด้วยเป็นคำตอบที่ผิดถูกไหมถูกไหมผิดถูกไหมเวลาเรานับเด็กๆอาจารย์บอกแล้วหนูต้องหาคาร์บอนสายโซ่ที่ยาวที่สุดถูกไหม1 2 3 4 5ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรเอ่ย เพนเทนถูกไหมอันนี้ตำแหน่งไอหมู่เมทิลนี้อยู่ตำแหน่งที่3ถูกไหมก็จะเป็น3เมทิลถูกไหมเอ่ย เพน เทนถูกไหมได้ไหมได้ไหม ถูกไหมเอ่ย อ่ะทีนี้มาดูข้อ2มาดูข้อ2บ้าง1 2 3 4 5ตำแหน่งที่2มีหมู่เมทิลกรุ๊ป ตำแหน่งที่3มีหมู่ เด็กๆตัวนี้เราจะอ่านว่าหมู่อะไร เด็กถ้าหนูเจอหมู่7นะพวกคลอรีนโบรมีนไอโอดีนมาเกาะนะเราจะอ่านมันว่าคลอโร คลอโรโบโมไอโอโดอะไรแบบนี้เป็นต้น นะอันนี้เมทิล นะเด็กๆเมทิลอยู่ตำแหน่งที่2คลอโรอยู่ตำแหน่งที่3ตอบก่อน เอาตัวไหนขึ้นก่อน คือโซ่หลักมันคือเพนเทนทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าตัวเพนเทนโซ่หลักคือเพนเทนได้นะทีนี้คำถามคือระหว่างคลอโรกับเมทิลอันไหนขึ้นก่อน คลอโรถูกไหมเพราะ ว่าตาม alphabet ถูกไหมคอตัว C มาก่อนถูกไหมเอ่ยก็จะเป็น 3 คลอโร ถูกไหม dash 2 เมทิล เพนเทนนะ นักศึกษาเขียนดีๆนะ เพราะมัน <laughs> อาจารย์มันตกขอบนะ โอเคนะ ข้อ2โอเคนะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อ3บ้าง มาดูข้อ3 ข้อ3สนุก ข้อ3สนุกนะ 1 นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 ถูกไหม 8 เด็กๆมีหมู่แทนที่หมู่เนี้ยอยู่ตำแหน่งที่4 เด็กๆเราเคยพูดแล้วหมู่แทนที่หมู่นี้คือหมู่อะไรนะ หมู่อะไรนะ ไอโซโพพิลถูกไหม เพราะโพพิลมีอยู่2แบบคือ N โพพิลกับไอโซโพพิลถูกไหมเอ่ย ถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆไอโซโพพิลอยู่ตำแหน่งที่4นักศึกษาก็เขียนเลยเนี่ย C ไอโซโพพิลถูกไหม ออกเทนถูกไหมเอ่ย ถูกไหม ถูกไหม ได้ไหม ได้ไหม ทีนี้เด็กๆข้อ4ล่ะ ข้อ4อ๋อ ข้อ4ไม่ยากเลย ข้อ4ไม่ยากเฉลยเลยนะ 1 2 3 4 เด็กๆ4ก็จะเป็นบิวเทน ทุกคนรู้นะ ตำแหน่งที่2มีโบรโมมาเกาะก็จะเป็น2โบรโม อุ้ย เด็กๆอาจารย์เขียน เดี๋ยวลอง บิวเทน ได้ไหม 2โบรโมบิวเทน โอเคนะ โอเคนะ ข้อ5ต่อนะ ข้อ5ต่อ เด็กๆข้อ5นับตำแหน่งก่อน มีกี่คาร์บอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ถ้านับตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 อ๋อ โอเค นับแบบนี้แหละ ถูกต้องแล้ว นักศึกษาจะเห็นว่ามีหมู่ตรงนี้ ไหนเด็กๆ เรียนไปแล้วในเรื่องอัลคิล ตัวนี้เราจะอ่านว่าหมู่แทนที่นี้ว่า third อะไรนะ บิว อุ๊ย ขอโทษ third butyl ถูกไหม ถูกไหม มีอยู่ตำแหน่งที่5ก็จะเป็น 5 third butyl TYL นะ กี่ตัว 10 ตัว อ๋อ decane นี่ DECKANE decane third butyl decane นะ เด็กๆเขียนสวยๆนะ ทีนี้เด็กๆข้อ6เนี่ยให้ทำอะไร ข้อ 6 เนี่ยเผอิญว่ามันมีชื่ออยู่แล้วให้เราเขียนสูตร โครงสร้างของสารหมายเลข 6 เนี่ยนะ วิธีดูนะ วิธีดูถ้าแปลงจากชื่อมาเป็นสูตรบ้าง เพนเทนนักศึกษาก็เขียนเลย ถูกไหม5 คาร์บอน 1 2 3 4 5 ถูกไหมตำแหน่งที่2สมมุติตำแหน่งที่2มีเมทิล นี่ 2 2 ไดเมทิลก็มีเมทิล2ตำแหน่งถูกไหม3อันนี้เป็น CH2 นะ อันนี้ก็จะเป็น CH3 โอเคไหมเอ่ย นี่ก็เป็นโครงสร้างสารหมายเลข 6 โอเคนะเด็กๆถูกหมดทุกข้อไหมเอ่ย น่าจะถูกนะ โอเคนะ